BMW M340i กินน้ำมันกี่กิโลลิตร
ถ้าดูจากสเปคของ BMW Thailand เนี่ย รถคันนี้จะกินน้ำมันอยู่ที่ 13.3 กิโลลิตร แต่หลายคนไม่เชื่อว่ามันจะทำได้ เพราะนี่คือเครื่องยนต์ขนาด 6 สูบแถวเรียง 3,000 ซีซีเทอร์โบ แถมยังขับเคลื่อน 4 ล้ออีกต่างหาก แต่ปัจจัยที่จะทำให้รถกินน้ำมันเนี่ยมันมีหลายอย่างใช่ไหม ผมก็เลยทดลองให้ดูกันครับ แบบแรกผมใช้ความเร็วไม่เกิน 110 และพยายามประคองความเร็วนั้นตลอดเวลา แบบทดสอบแรกนี้คือรถไม่ติดเลยนะครับ และผมใช้ระยะทางไป 44 กิโลเมตรทำได้ 14.3 กิโลลิตร ในโหมด Eco Pro แบบที่ 2 ผมไม่จำกัดความเร็วแล้ววิ่งไปเรื่อยๆตามรอบ มีเร่งแซงบ้าง ใช้โหมด Comfort อันนี้เป็นกรณีที่รถไม่ติดเท่าไหร่ มีรถเยอะบ้าง ในระยะทางพอๆกันที่ 40 กิโลเมตรทำได้ 10.9 กิโลลิตร และแบบสุดท้ายเลยใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป มีรถติดสลับบ้าง มีเร่งแซงและออกตัวบ่อย ครั้งนี้ทดสอบที่ 30 กิโลเมตรทำได้ที่ 8.7 กิโลลิตร เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าสุดท้ายแล้วอัตรากินน้ำมันนั้นจะขึ้นอยู่กับวิธีการขับของเราจริงๆ ในรถรุ่นเดียวกันแต่ละคนอาจจะขับได้ไม่เท่ากัน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ